สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สถานที่เที่ยวต่อไปจะเป็นวัดศรีสะอาดนะคะ นี่เลยนะคะมังกรปะพาทัวร์ลูก
เอาละค่ะลูฟี่หายไป
นะ ยางลูกยางไม่ไปนี่ ป้าหนูพาแม่ทัวร์หน่อยปะ เป็นยังไงบ้างปะเราไปเดินดูข้างในดีกว่านะคะ มังกรพาท่านผู้ชมเดินดูข้างในเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยโอ้ย พญานาคอีสานพาสวบวัดศรีสะอาด มามังกรอยู่ซุ้มนี้มังกร ซุ้มนี้ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละถ่ายรูปก่อน โอ้โหดูทำ action มา action เลย action เลยหมวย มังกรหาน้ำหาแม่เร็ว ก็ ไกด์ก็เริ่มจะงอแงแล้วนะคะ ไกด์ของเรา ไปดูต่อหมวยไม่ตรงไหนอีกพาแม่ไปว่ะ นะพาแม่ไปดูก่อนไป มาเดินเดินอ่ะแม่ไป
แม่ไม่ได้ไปสวนน้ำ
โอ้ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยน <laughs>
นี่มันมีให้เช่าอยู่
เหรอ มังกรพาแม่ทัวร์ป่ะลูกมาลงมาจะเป็นลิงละ ปะ
ผมว่าอยากได้มะพร้าวเหรอมั้ง
หัว
ของวัดหนองมัง ของวัดเด่นของพลังใบก็มา
มังกรพาทัวร์นะพี่การด้วยเอาพี่การพาทัวร์ ไปไหน พาน้องไปเที่ยวก่อนพาน้องไปเที่ยวก่อนโอ้ดูนะคะอยากให้พี่ไปด้วยป้าไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไม่มีแม่เล่นสวนน้ำไม่มีค่าเข้ามีแต่
ฮะ
ถ้าใครจะเล่นจ่าย60 บาท
อ๋อไป
หนูเหลือเท่าไหร่เนี่ย
ไหนพาไปดูซิ
ทำบุญไปด้วย20 บาท
หนอดีแล้วลูกได้บุญ
เหลือ100แค่นี้
กรุณา
ได้แล้ว
มันก็หมวยยืนตรงนี้กับน้องซิ อ่ะมังกร หนูจ๋า ถึงแล้วนะคะจุด ไหนหมวยมั่ง ไปขึ้นข้างบน
หนูขึ้นไปเลย หนูขึ้นไปเลยพี่เมียถอดรองเท้ามันใส่ยาก
ถ่ายอะไรลูก
ถ่ายอะไร
ถ่ายรูปมาแบบมา
แล้วถ่าย
มังกรมาถึงนี่ไม่ทำบุญไม่ได้นะลูกมา
ต้องทำบุญ ไหนน้องอินจะอยู่ตรงไหนลูกมา
อยู่ตรงนี้
โอ้มีควันด้วย
นั่นน่ะที่น้อง
ความเท่
มีควันด้วยอ่ะให้ด้วย
นนมุมนู้นตรง
ๆนะ
ได้เลยตรงนี้ก็ได้ลูก เห็นสระน้ำนี่ไหม ไหน
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไร
เหมือนที่ให้ถ่าย
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวพยายามก็จะมา
นะพี่ก้านพาทัวร์ดีกว่า
อีกลูกหนึ่งนะ หนึ่งสอง โอ้ยงาวิว ถ้าตกน้ำไปมันช็อตนะลูกเพราะมันเป็นไฟ
ไหนลูก
ตรงนี้ปลาเพียบเลย
เหรอให้สะพานไม่ได้ไม่ลงนะ
สะพานนี้ยิ่งไม่ค่อยแข็งแรงเลยด้วย
มาไหนนะมองหันหน้ามาสิ มังกรพิการ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่สองนะคะที่ มีการกราบไหว้สักการะ
เพียบเลย นี่แม่นี่ไงตังแต่ไปเก็บเลยมั้งทำไม
อย่านะโดนน้ำ โดนน้ำจะโอ 1 2ปุ๊บไม่ได้ไม่เข้าโอ้ ไม่เป็นไร โอเค พอแล้วนะพอแล้วมาทุกกันค่ะ แล้วก็ได้โชคได้ลาภ เป็นไงมั่งลูก ทำบุญเป็นยังไงบ้างคะ ฮะกี่ ไหน มีความสุขไหม โอ้
มีความสุข
มีความสุขครับไหนคะน้ำทาง โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเลยนะคะว่าอยู่จุดไหนนะคะไป
จุดต่อไปคือสวนน้ำ
จุดต่อไปคือสวนน้ำนะคะยังอยู่ในวัดก่อน โอเคค่ะนะคะจ้ายังจ้าก่อน จ้า โอเค ก็จะมีจุดนี้ด้วยมั้ง หุยไม้กลายเป็นหินหรือว่ายังไง ต้นตะเคียน
ว้า ต้นกระเทียม
เนี่ยต้นอะไร โอเคค่ะทริปที่วัดของเรานะคะก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังน้องครีม Family นะคะกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะน้องมังกรสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายค่ะพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ